เครื่องตัวเล็กเนี่ยเวลาใช้ต่อสายเชื่อมยาวแล้วเนี่ยพอเชื่อมไปจะไม่ค่อยเสถียรเลยสะดุดบ้างการอาร์คไม่คงที่บ้างวันนี้เราจะมาลองให้ดูกัน สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ในตัวของเครื่องเชื่อมHECTO โมเดล W1 นะครับตัวนี้เนี่ยเราจะมาลองกันนะครับว่าตัวเครื่องตัวนี้สามารถใช้สายยาวได้ไหมเชื่อมจริงเลยนะไม่ได้มาลองเล่นๆแล้วลองเชื่อมจริงเลยผมใช้สายเชื่อมที่ยาว15เมตรนะขนาดของสายเชื่อมเนี่ยอยู่ที่35 square มิลอันนี้ผมจะมาทำให้ดูเลยว่าเครื่องตัวเล็กๆเนี่ย แล้วเรามาใช้สายเชื่อมที่ยาวเนี่ยจะส่งผลอะไรบ้างกระแสไฟเดินนิ่งไหมสามารถเชื่อมใต้ต่อเนื่องไหมวันนี้เราจะมาลองให้ดูกัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นปรับแอมป์ไว้ที่45นะครับ อีกทีหนึ่งในการเชื่อมอีกรอบหนึ่งนะครับอยู่ที่90อีกทีหนึ่งนะครับแม็กซิมัมเลยคิดเป็นตัวเลขกลมๆก็คือ120โอเคนะครับ ขนาดของลวดเชื่อมที่ผมเชื่อมเมื่อกี้เนี่ยเป็นขนาด 2.6 นะครับแนวเนี่ยนะฮะเป็นแนวที่เราใช้กระแสแอมป์อยู่ที่45 แอมป์นะครับปกติแล้วเนี่ยการใช้ 45 แอมป์เนี่ย มันจะสร้างแนวออกมาได้ค่อนข้างที่จะนูนนิดหนึ่งแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราตั้งแอมป์ที่สูงมากกว่าเมื่อกี้ก็คือ 90 แอมป์คือจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ แนวเนี่ยมันจะไฟมันจะค่อนข้างแรงการละลายของลวดเนี่ย มันก็จะค่อนข้างเร็วพอมันเร็วมากปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้น้ำโลหะเนี่ยเขาเรียกว่ามันขยายตัวออกกว้างนิดหนึ่งนะครับแต่อีกอันนึงพอเราปรับแอมป์ไปที่แม็กซิมัมเลยของตัวเครื่องตัวนี้เลยนะ ฮะเห็นไหมครับว่ามันสามารถเจาะเหล็กให้ทะลุลงไปได้เลยนั่นหมายถึงว่า หนึ่งการต่อที่สายเชื่อมยาวการปรับแอมป์ที่เริ่มต้นแล้วการปรับแอมป์ที่สูงสุดเนี่ยกระแสไฟมันมีความคงที่ได้ดีนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้า ตัวเครื่องที่ มีขนาดเล็กขนาดเนี้ยถ้าประสิทธิภาพภายในมันไม่ดีอย่างเงี้ยหรืออุปกรณ์ภายใน ไม่ค่อยมีคุณภาพเนี่ยนะฮะการต่อสายเชื่อมยาวเนี่ยการเชื่อมเนี่ยมันอาจจะมีการสะดุดบ้างเป็นช่วงๆ ตัวเครื่องที่มีขนาดเล็กขนาดนี้เนี่ยแล้วการใช้ที่สายเชื่อมที่ยาว แล้วก็สามารถที่จะ รองรับกับลวดเชื่อมขนาด 2.6 เนี่ยแบบต่อเนื่องได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาลองกัน ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยจะสามารถรองรับกับขนาดของลวดเชื่อม 2.6 เนี่ยได้ต่อเนื่องถึง 10 เส้นเลยโดยที่เราใช้สายเชื่อมที่ยาวโดยตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเครื่องที่คุณภาพที่ไม่ค่อยดีมากนักเนี่ยการเชื่อมไปได้สักประมาณเส้นที่ 4 หรือเส้นที่ 5 เนี่ย กระแสไฟมันจะเกิดการ drop เป็นสักช่วงหนึ่งคือเขาเรียกว่าการ arc แบบไม่ต่อเนื่องหรือเครื่องเนี่ยไม่เกิดการเขาเรียกว่า overcurrent ก็คือกระแสไฟ OC นั่นขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นคุณภาพนะฮะเรื่องของราคาของตัวนี้เนี่ยผมยอมรับเลยนะครับอันนี้ผมการันตีให้เลยว่าถือว่าดีมากเลยถ้าใครกำลังหาเครื่องเชื่อมอยู่นะครับที่ในราคาที่ไม่สูงมากแล้วบริษัทที่นำเข้าเนี่ยมีความน่าเชื่อถือได้เลยนะครับผมแนะนำเป็นยี่ห้อ HECTO ตัวนี้เลยนะครับเป็นรุ่นโมเดล W1 นะครับตัวนี้เลยครับ